สวัสดีค่ะ อยู่กับวไลรักษ์พรรณไม้นะคะ นี่คืออโกนิมาหรือแก้วกาญจนาค่ะ เป็นไม้มงคล ชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกเลี้ยงใน บ้านเรือนของเรา มาช้านานแล้วนะคะ นี่ยังนิยมไม่เคยหยุดนะคะ ความนิยมชมชอบในการปลูกอโกนิมายังมี มาเสมอๆนะคะ แล้วก็เขาก็ ขยาย ผสมพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆเยอะแยะมาก แต่อันนี้คือพันธุ์ดั้งเดิมโบราณเลยนะคะ อันนี้เราปลูกมาได้หลายสิบปีแล้วค่ะ จากต้นแม่ที่มีชื่อว่าเลกาซี่ แดงนะคะ เลกาซี่สีแดง เลี้ยงไปเลี้ยงมาจนกลายเป็นเลกาซี่เขียวแล้วค่ะ คือเป็นการกลายพันธุ์นะคะ เขาก็เป็นไม้ชนิดหนึ่งซึ่งมีการกลายพันธุ์เหมือนกันนะคะ เหมือนกันอย่าง คล้ายๆกันกับบอนสีเลยนะคะ เขาถึงได้มี ฉายาว่า ราชา แห่ง ใบไม้นะคะ นี่คืออโกนิมาหรือแก้วกาญจนานะคะ ใบเขาจะสวยงามมาก ความมีเสน่ห์เขาอยู่ที่ใบเลยค่ะ เพื่อนๆคะ สวยงามมากจริงๆเลย อันนี้เราจะมาบอกถึงวิธีการปลูกอย่างไรจะได้เป็นกอสวยงามแบบนี้นะคะ จาก1ต้นกลายเป็น6ต้นค่ะ เพื่อนๆ อยู่ในกอในกระถางเดียวนี้ คือจะบอกเพื่อนๆว่าเราปลูกมาเมื่อตอน ต้นปีนี่เองนะคะ กระถางนี้ปลูกเมื่อตอนต้นปี แล้วมาถึงตอนนี้เขาได้ แตกกอออกมาจาก1ต้นเป็น6ต้นแล้วค่ะ เราจะมาบอกสูตร เคล็ดลับดีๆของการปลูกอโกนิมาอย่างไรจะได้เป็นกอสวยและก็ใบงามแบบนี้นะคะ หลักๆเลยการปลูกไม้ทุกชนิดอยู่ที่ดินนะคะเพื่อนๆคะ อย่างอโกนิมาเนี่ยดินที่สำคัญดินที่ดีก็คือต้องระบายน้ำดีด้วยค่ะ เน้นหนักในการระบายน้ำ ไม่ให้ชื้นแฉะ ไม่ให้แฉะมากเกินไปนะคะ ชื้นน่ะได้แต่อย่าให้แฉะมาก อโกนิมารากเน่าง่ายมากเลยนะคะ ถ้าว่าดิน เกิดการแฉะและอุ้มน้ำมากเกินไป เราถึงเน้นในการระบายน้ำดี โดยการใช้ มะพร้าวสับ พร้อม แกบเก่าหมักนะคะ แกบเก่าหมักผสมกับมูลสัตว์ต่างๆ แล้วก็อีกหนึ่งคือดินทั่วไป 3 อย่างนี้ผสมในปริมาณ เท่าๆกันเลยค่ะ คลุกเคล้าเข้าด้วยกัน แล้วก็ แบบนี้นะคะ พอคลุกเคล้าเข้าด้วยกันเสร็จ ก่อนที่จะปลูกให้เพื่อนๆรองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับอีกชั้นหนึ่งก่อนนะคะเนี่ยมะพร้าวสับต้องรองก้นกระถางเพื่อ จะเป็นการระบายน้ำที่ดีนะคะเขาจะได้ เวลาเรารดน้ำน้ำจะได้ระบายลงก้นได้ดีน้ำจะไม่ขังจะไม่ได้เกิดอาการแฉะมากเกินไปนะคะเพราะว่าอโกลนีมาไม่ต้องการน้ำมากเกินไปค่ะ ปลูกด้วยดินดีๆแบบนี้ แล้วสามารถ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยใช้อะไรอีกเพิ่มเติมเลยนะคะความสวยงามเขาก็จะอยู่อย่างนี้เลยถ้าดินครั้งแรกดีความสวยงามก็จะอยู่กับเราได้นานเหมือนกันค่ะอย่างนี้เลยนะคะน้ำก็ต้องการแค่อาทิตย์ละประมาณ2ครั้งเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆคะเป็นพืชที่ เป็นไม้มงคลที่ปลูกง่ายและก็เอาใจไม่ได้ยากเลยค่ะเพียงแค่ปลูกเสร็จก็เอาไปตั้งไว้ในที่ร่มแดดรำไรนะคะอย่างที่สวนวไลรักษ์พรรณไม้ปลูกเราจะเก็บไว้ แถวใต้ร่มไม้ต่างๆนะคะ เนี่ยแบบนี้เลย แล้วก็จะสวยงามแล้วแต่กอให้เพื่อนๆ ได้ดูความงามตลอดปีและตลอดไปเลยค่ะถ้าปลูกด้วยดินที่เราแนะนำนี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอบคุณสำหรับการเข้ารับชมและติดตามนะคะสวัสดีค่ะ